หอยอะไรเงี้ยเออ
ไปทำมากี่เดือนแล้วคะชา
เออตั้งแต่
แต่สวยมาก
มีนา มีนาค่ะมีนา
แต่ว่าสังเกตว่าตั้งแต่แบบมีกระแสเสียงสังคมคืองานที่ต่างประเทศเข้ามาเยอะปังๆรัวๆเลยใช่ไหม
งานต่างประเทศก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ
แต่ว่า ตรงนี้คือเรียกงาน
เออ
เออ
อันนี้ไปทำที่ไหนเอ่ยอันนี้ที่เกาหลีไหม
พอครับค่ะอะไรนะ
ไปทำที่เกาหลี
เกาหลีค่ะ
เออ
ตัดสินที่ตัดสินใจทำเพราะอะไรเอ่ย
นี่รอนานมากเนี่ยกว่าคนจะถามเรื่องเนี้ย
ว้าจริง
ไม่ถามสักที
แต่แต่พอทำแล้วมันทำให้เราเสริมดวงไหมเชื่อเชื่อเรื่อง
ค่ะ
เขาเรียกนะโงเฮงไหม
คือ คือไม่ได้ เชื่อก็ได้แต่ว่าเอ่อที่ต้องทำเพราะว่า เอ่อของเดิมอะค่ะมันมันค่อนข้างจะอันตรายแล้วหมอก็เลยบอกว่าต้องต้องรีบแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจริงๆไม่อยากทำเพราะว่าจริงๆชอบอันเดิมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่า
อ่า
เปลี่ยนให้มันแบบปลอดภัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้
แต่ว่าอันตรายที่อันตรายยังไงอะคะอันเดิม
เพราะว่า เอ่อ เออมันเป็น ซิลิโคนล้วนนะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้เป็นใช้
หลังหูเหรอกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนของตัวเองดีกว่าใช่ค่ะตอนแรกก็แบบเออไม่กลัวมันเปลี่ยนเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่อยากทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนหนูก็ผลัดหมอมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนพอไปตรวจดูอีกรอบอะค่ะเขาก็เลยบอกว่ามันไม่ได้มันต้องทำแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคทำก็ได้
แต่ไม่เป็นไรพอเปลี่ยนแล้วมันรู้สึกรับทรัพย์เออ
ก็พร้อมรับทุกอย่าง
อันนี้เราเป็นคนเลือกเลือกทรงเองเลยใช่ไหมคะว่าจะเป็นทรงนี้นะ
คือจริงๆสิ่งที่บอกหมอไปคือทำไงก็ได้ให้ เหมือนเดิมที่สุดแต่ว่าแต่ว่าให้มันปลอดภัยขึ้นซึ่งหมอก็ได้บอกมาว่าแบบโอเคคือถ้ามันจะปลอดภัยขึ้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมเป๊ะมันไม่ได้คมได้เท่าเดิมนะอะไรเงี้ยหนูก็แบบโอเคก็
อืม
ก็ได้แต่ว่าให้เหมือนเดิมที่สุดแล้วกันค่ะ
แล้วถูกใจไหมคะพอออกมา
โอเคนะคะ
พี่โน
พี่รู้ว่าไงบ้าง
พี่โนโอเคไหม
พี่โดโอเคอยู่แล้วถ้าถ้าคือเขาบอกว่าถ้ามันปลอดภัยกว่าก็ทำ
เขาชมไหมว่าสวยขึ้น
มันสวยมาตั้งนานแล้วอะหนู
เออ แต่สวยจริงแต่สวยจริงเออ
ล้อเล่นล้อเล่น เนี่ย
อันนี้ก็เปลี่ยนแปลง
คือ เอ่อกลัวการเปลี่ยนแปลงกันไหมกลัวนะคะเพราะว่าชอบชอบประมาณเดิมอยู่แล้วคือไม่ได้ไม่ได้แบบคือถ้ามันไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นก็คงไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อสุขภาพแต่ว่ามันดันปังขึ้นเรื่อย
อืม เออ
สาธุค่ะ
เออ
ก็
จริงๆที่เราสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยมันปังขึ้นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีอะไรบ้าง เพราะคนเราเวลาหน้าเปลี่ยนโงเ่เฮงมันก็เปลี่ยนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะนะ
โห
เออน้อมรับไปก่อน
ไม่รู้ค่ะไม่ไม่แน่ใจแต่ว่างานที่ได้ทำในตอนนี้หรืออะไรที่กำลังเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นสิ่งที่ ที่ อืมเราก็สนุกที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ enjoy ไปเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าถ้าอะไรที่ดีๆจะเข้ามาเราก็แบบพร้อมรับอยู่แล้ว ค่ะ
ตอนนี้มันเข้าที่เข้าทางแล้วใช่ไหมคะเพราะมันก็หลายเดือนแล้ว
ก็ ตอนนี้น่าจะเข้าเดือนที่หกนะคะไม่ได้ อันนี้เดือนอะไรอะคะ
สิงหา ห้าเดือน
ค่ะก็ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
น่าจะแล้ว
ก็น่าจะสักเท่าที่เขาบอกว่าประมาณแบบหกเดือนเข้าที่อะไรเงี้ยก็ยังไม่ชัวร์ว่า
ไม่น่าจะ
มันจะเป็นยังไงต่อไปบ้าง
แต่สวยมากนะแป๊บเดียวเองอ่ะ
แล้วมีความคิดอยากทำอะไรกับตัวเองไหมคะ
ไม่ไม่ทำแล้วค่ะ
ไม่เลยไม่รู้
ทำแล้ว
แบบไม่ชอบเอาจริงไม่ชอบแบบไม่ชอบไม่ได้ว่าไม่ชอบศัลยกรรมนะแต่ว่าไม่ชอบเวลาต้องดมยาสลบ
อ๋อ
ใช่มันแบบไม่ชอบก็เลยคิดว่าจะไม่ทำถ้าไม่จำเป็น
ต่อต่อไปนี้คนเอาจมูกเราเป็น reference จะติดไหมคะ
ไม่ติดเลยค่ะแพ้ไปได้เลย
เออ เออ เออชอบ
แพ้แคปไปได้เลยนะเมื่อกี้
เออ
แสดงว่าเราก็
ไม่รู้
ตรงนี้
ทรงทรงณิชาแล้วกันค่ะเพราะว่าพยายามทำให้เหมือนเดิมแต่ว่ามันปลอดภัยขึ้น
เออ
เห็นบอกว่าลุ้นให้คนถามมาตั้งนานแล้วแสดงว่าเราก็อยากจะพูดเหมือนกันใช่ไหมอยากจะบอกว่าหนูทำมา
ก็จริงๆ ถ้าใครถามก็จะบอกตลอดว่าทำค่ะอะไรเงี้ยก็มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วเนาะแล้วมันก็แบบร่างกายเราเราก็ต้องอยากให้ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ปิดแล้วก็ลุ้นอยู่ทุกครั้งเวลาเจอสื่อเลยว่าแบบวันนี้ถามยังวันนี้ถามยัง
คนก็เกรงใจไงคะก็เลยเฮ้ยเอาไว้เอาไว้ก่อนละกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ก็เห็นคนแบบทักเยอะค่ะก็เห็นอยู่
เรียกวันนี้ว่าเป็นวันนี้ที่รอคอยไหม
แกเรา
ไม่แต่ก็
แกเราใช่ไหม
ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเออเกรงใจยังไม่ถามอะไรเงี้ยแล้วก็รอให้มันเข้าที่แล้วค่อยถามก็ดีเหมือนกันค่ะ
เออ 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 โอเค
ดีค่ะดี
ไอ insert แป๊บนึงนะลูกนะ insert แป๊บนึง
ค่ะ